มื้อนี้ซักผ้านะคะทุกคน อีก2 ชั่วโมงจังค่อยสิลงมาเก็บนะคะ บัดนี้ก็จะเอาขยะไปถิ่มนะคะ ขยะไปถิ่มหลังบ้าน ขยะก็จะมีทุกมื้อค่ะ แต่ว่า2มื้อ3มื้อจั่งค่อยถิ่มเทื่อหนึ่ง หม้องนี้ก็คือหลังบ้านข่อยนะคะทุกคน หม้องหั้นก็คืออพาร์ตเมนต์ของคนอพยพนะคะ แถวนี้จะมีแต่คนอพยพทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ เวลาที่เขาจะย่างผ่านหลังบ้านข่อยนี่ค่ะ ถนนย่างผ่านไปนี่นะคะ ไปค่ะ เราเอาขยะไปทิ้ง อันห้องข้างห้องมุมๆนี่ล่ะค่ะ คือคนที่ถูกตำรวจจับนะคะ ติดห้องข่อยเลยค่ะทุกคน <laughs> นี่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นหม่องแยกขยะนะคะทุกคน เดี๋ยวข่อยถิ่มขยะแยกขยะก่อนนะคะ เดี๋ยวข่อยจะโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่าอพาร์ตเมนต์หม่องนี้มีอีก ข้างหลังนั่นก็เป็นอพาร์ตเมนต์หมดนะคะทุกคน แล้วก็ถัดไปนี่อีก 2-3 หลังนะคะ แต่ว่าข่อยบ่ย่างไปดอกค่ะ เทื่อมีคนมาเบิ่งนะคะทุกคน ไปเฮากลับห้องกันนะคะ มื้อนี้อากาศชื้นนะคะ ฝนตกริน ฝนตกรินมื้อเช้านี่ค่ะ แต่ตอนนี้นะ เซาตกแล้ว เข้าห้องก็จะอบอุ่น ค่ะ ทุกคนข่อยสิให้เบิ่งดอกหว่านสี่ทิศนะคะ สีขาว งามๆค่ะ มันสูงแล้วมันจะล้มนะคะข่อยเลยเอาไม้มาค้ำไว้ <laughs> ค่ะมื้อนี้เรามาคุยกันต่อนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้สวัสดีทุกคนอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยตั้งกล้องก่อน <laughs> มื้อนี้สิกินข้าวกับหยังดีน้อแต่ว่ายังบ่ทันได้อยากดอกค่ะ เดี๋ยวกินนมก่อน จั่งค่อยหาแนวกินทีหลัง สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มาพ้อกันในเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะมื้อนี้ข่อยก็ซักผ้าทำความสะอาดบ้านเอาขยะไปทิ้งนะคะ แต่ว่าใช้เวลาบ่โดนดอกค่ะ เพราะว่าห้องน้อยๆ แค่10 นาทีก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ แต่ก่อนจะทักทายข่อยขอกราบขอบคุณงามๆสำหรับน้ำใจอันงดงามของ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะ ขอบคุณอย่างหลายๆนะคะ ขอบคุณแฮงๆนะคะ <laughs> จิบนมก่อนนะคะ ค่ะมื้อนี้ข่อยก็อาจสิมาเว้าแหกกฎของช่องข่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าข่อยบ่ได้เว้าเรื่องของตัวเองนะคะมื้อนี้ข่อยจะขอเว้าเรื่องของสาวไทยคนหนึ่งนะคะเรื่องน่ะเกิดขึ้นประมาณ 2-3 ปีแล้วล่ะค่ะข่อยรู้จักเพิ่นแค่ผิวเผินนะคะ แต่ว่าเรื่องราวของเพิ่นน่ะก็ข่อยรู้จักความเคลื่อนไหวมาตลอดนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเว้าให้ข่อยฟังนะคะทุกคน จริงๆแล้วช่องของข่อยนะบ่มีนโยบายที่จะเว้าเรื่องของคนอื่นหรอกค่ะ แต่ว่าเรื่องของคนนี้นะมันสามารถที่จะเอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้สาวไทยทุกคนนะคะ ที่ต้องการเดินทางสายฝอนะคะ เพราะว่าเรื่องของหล่อนนะสะท้อนนะคะ สะท้อนถึงสาวไทยนะคะ ความเป็นผู้หญิงไทยนะคะทุกคน จริงๆแล้วมันก็บ่แม่นเรื่องดีนะคะ มันเป็นเรื่องเสียหาย แต่ว่าข่อยก็จะบ่เอ่ยชื่อแล้วก็ข่อยก็จะบ่ ออกนามเพื่อนที่เว้าให้ข้อยฟังนะคะ เพราะว่า เพื่ออนาคตในวันข้างหน้าเขามาเห็นคลิปข้อยที่ข้อยเว้าเกี่ยวกับเขา ข้อยอาจจะมีความผิดนะคะทุกคน ที่ข้อยแหกกฎช่องของข้อยเอาเรื่องของคนอื่นมาเว้าก็เพราะว่าข้อยบ่อยากที่จะให้ผู้หญิงไทยนะ ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะทุกคน ค่ะมาฟังเรื่องราวกันเลยค่ะ ค่ะผู้หญิงคนนี้นะหล่อนนะเป็นคนสวย เป็นคนที่มีรูปร่าง ที่ ถูกตาต้องใจของ ผู้ชายเลยล่ะค่ะ เวลาที่หล่อนนะย่างผ่านผู้ใดทุกคนจะต้องเหลียวหลังเบิ่งหล่อนเสมอนะคะ เพราะว่าหน้าตาหล่อนสวยแล้วก็รูปร่างเอวบางร่างน้อยจั่งซี้นะคะทุกคน สามีหล่อนน่ะก็รักหล่อนหลงไหลหล่อนมากๆนะคะ แล้วก็หล่อนก็มีลูกกับสามีสองคนนะคะ เพราะความที่หล่อนเป็นคนสวยนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้หล่อนเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตนเอง แล้วก็ภาษาหล่อนก็เก่งนะคะ เพราะว่ามาอยู่ประเทศสวีเดนยาวนานนะคะ หล่อนก็มีงานทำเป็นหลักเป็นฐานนะคะ แล้ว ก็จะมีหนุ่มๆอยู่ที่ทำงานน่ะมาชอบหล่อนนะคะ มาติดพันหล่อน แต่ผู้ชายที่ทำงานน่ะบ่แม่นคนสวีเดนนะคะ เป็นคนมาจากประเทศอื่นนะคะ เขาก็จะเป็นคน แขกขาวนะคะ เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นแขกแต่ว่าหน้าตาหล่อเหลาเอาการมากๆนะคะ จนหล่อนน่ะตกหลุมรักเขาคือกันนะคะทุกคน เขาก็ลักลอบคบกันนะคะ แล้วที่นี่พอลักลอบคบกันแล้วผู้หญิงนี่ก็ติดใจนะคะ คืออยากที่จะไปใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจเลิกลาหนีจากผัวนะคะ ไปนำผู้ชายนะคะ ว่าง่ายๆเลยว่า มีชู้แล้วก็แล่นนำบ่าวจั่งซี้นะคะ ภาษาบ้านเฮานะคะ แล้วก็ถิ่มลูกไว้ให้ผู้ชายเลี้ยงนะคะ แต่ว่าทางประเทศสวีเดนนี่ถ้า ผัวเมียเลิกกันก็จะมีการแบ่งสมบัตินะคะ แล้วก็จะ จัดการเกี่ยวกับเรื่องลูกนะคะ ว่าอาทิตย์นี้ให้ไปอยู่นำแม่ อาทิตย์นี้ให้มาอยู่นำพ่อจั่งซี้นะคะ ทุกคน ต่างคนก็ต่าง ดูแลลูกนะคะ แต่ว่าก็เลิกกันนะคะ สาวไทยคนนี้ก็ได้ เงินจากการหย่าร้างนะ เป็นเงินจำนวนมหาศาลทีเดียวนะคะทุกคน แต่ว่าหล่อนน่ะก็บ่ได้ไปซื้อบ้านหรือซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะ หล่อนก็ไปอยู่นำชู้รักนะคะ ผู้หญิงมีเงินหลาย ผู้ชายก็เห็นผู้หญิงมีเงินก็ขี้คร้านทำงานนะคะ ก็บ่เฮ็ดงานก็เกาะผู้หญิงกินนะคะ ผู้หญิงก็เลยได้ หาเลี้ยงนะคะทุกคน เงินที่หย่ากันกับผัวมาก็เอามาเลี้ยง ชู้รักนะคะ เอาไปเอามาเงินก็เลยเบิดนะคะ พอเงินเบิดแล้วก็มีปากเสียงกันนะคะทุกคน ทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็ตบตีกันจนตาเขียวตาโปนะคะ แล้วทีนี้ก็แล่นมาหาหมู่คนไทยนำกันนะคะ มาขอความช่วยเหลือ บ่มีเงินนะคะ เอาไปเอามาก็ได้เลิกลากับชู้รักนะคะ บัดนี้ก็จะคืนหาผัว แต่ว่าผัวน่ะผัดมีเมียใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาหลายปีนะคะ 2-3 ปี แล้วผัวก็บ่เอาคืนนะคะ ต่อมาก็ออกมาอยู่แต่เจ้าของ แล้วทีนี้ชีวิตก็ตกต่ำนะคะ อยู่ในความทุกข์ยากลำบาก ก็หลังจากที่เลิกกันกับชู้รักแล้วก็ออกมาอยู่หาอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ งานก็บ่มีความมั่นคงนะคะ แค่ทำงานเป็นชั่วคราวนะคะ แล้วทีนี้ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ในสวีเดนมันก็แพงนะคะ บางครั้งบ่มีเงินจ่ายก็ต้องหาหยิบยืมเพื่อนนะคะ เพื่อนเขาสงสารเขาก็ให้คนละ เขาก็ซ่อยเหลือบ้างนะคะ เป็นบางครั้ง แต่เขาก็ซ่อยเหลือตลอดบ่ได้นะคะ แล้วในที่สุดนะคะทุกคน แกน่ะก็บ่มีหม่องไปนะคะ พอบ่มีหม่องไปก็คือคล้ายๆกับว่าไปถามหาแบบว่าผู้ชายคนใดที่ต้องการเพิ่นจั่งซี้นะคะ หมายถึง ข้อยก็บ่อยากเว้าไปหลายนะคะ ขอให้ทุกคนน่ะอ่านภาพนะคะ ถึง ณ ตอนนี้ที่ข้อยได้ยินข่าว แกก็ยังบ่ทันได้มีงานเป็นหลักเป็นฐาน แล้วก็ยังบ่มีสามีเป็นโตเป็นตนเลยนะคะทุกคน ค่ะ ที่ข้อยเอาเรื่องของหล่อนมาเว้านี่ ข้อยต้องการที่จะให้ผู้หญิงไทยทั้งหลายนะคะ ที่เดินทางสายฝอนี่นะคะ อย่าทะนงตนนะคะ ว่าตัวเองนะเป็นคนสวย เพอร์เฟกต์เลิศเลอนะคะ เพราะว่าชีวิตนะมีขึ้นมีลงนะคะ แล้วก็ความสวยงามนะก็บ่ได้อยู่คงทนกับเฮาตลอดไปนะคะ ถ้าเฮามีครอบครัวที่อบอุ่น มีสามีที่ดี มีลูกที่น่ารัก เฮาควรจะทะนุถนอมไว้นะคะทุกคน ค่ะ ข้อยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสาวไทยที่กำลังเดินทางสายฝอนะคะ ค่ะ ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจากกัน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here to show the real, pure and natural love, don't stay dismayed. That was a moment of dance.